เรียบร้อยเนาะ
สู้เลยค่ะสู้เลยค่ะ
สู้
ทุกคน
เดี๋ยวทุ่มนึงจะไปสวดสวดงานไปบ้างเสือ ยกขึ้นเลยเออนี่แล้วก็ยกอันนี้ ไอเปยวนอ่ะ วางวางเดี๋ยวจะจัดวางก่อนเนาะน้ำมามอบ เขากลัวเขาไม่ได้
มีหลานไป
อ๋อมีหลานไปไม่ได้
แต่ที่ต้องไปรับหลาน
ค่ะโอเคพี่ขอบคุณมากนะคะได้บุญเยอะๆนะคะ
พี่แก้วก็โจ้แจ้งลงในนั้นในด้วยดิ
คะ
ในกลุ่มอ่ะ
เออ
ยืนกับนายหน่อย
นู่นหัวหน้าหนูอยู่แล้วเดี๋ยวนะคะ สามสี่ ไป แม่ดูให้จัดจัดให้หน่อย จัดให้หน่อยพอพอไม่เข้ามาเหรอ
พอๆกันแล้ว มาให้สีเหมือนกันขอเชิญผู้ช่วยมาฟัง
ยังไม่ดังเอาซ้อมก่อนสิ
คุณพี่แก้ว ครับยืนยืนก่อนนะครับ
เดี๋ยวตัวนี้มันคืน
เอาเอาพี่แก้ว
พี่แก้วที่ได้มามอบวันนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ในโอกาสนี้
แล้วแต่แต่เขาจะว่าว่าผู้ใหญ่บ้านเขาดูแลเขา แล้วแต่เด้อ
เรียกที่เขาเจ้าไหน งานตลอด
ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ไปรับยาโรงพยาบาลบ่ได้
ไปรับยาก็ไม่ได้ใช่ไหมยาย
เออบ่ได้แล้ว
ป่วยเป็นอะไรครับยาย
โอ้ด้านเบาหวาน
จะนอน
มอบมอบเปยวนนะคะ
นอนรอน้ำลด
อันนี้นอน
อันนี้อันนี้เพื่อเพื่อ
คือจำเป็นนะเนี่ยเพราะว่าคนอยู่ข้างในเนี่ยส่วนใหญ่น้ำท่วมบ้าน
ค่ะ
บางทีเขาอยู่ชั้นสองลดลงมาเขาใช้เปลนี่ในการ
ใช่ค่ะ
นั่งรออะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ครับก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนก็ได้ประโยชน์นะครับอันนี้เปลไม่ใช่มีประโยชน์นะครับ
คุณโควิดมาจับ
พอช่วงน้ำท่วมบ้านเนี่ยก็อาศัยโยงไว้เพื่อผูกก็ได้เฝ้าบ้านคนที่อยู่เฝ้าบ้าน
ต้องจับ
จริงหรือเปล่าต้องให้
เราจะไป
อย่าอย่าอย่าทิ้งตัวลงให้มันเยอะนะ เอาเอาพอประมาณพี่
น้อยค่ะน้ำหนักน้อย เอาเอาไกวไกวไกว
หลังยกโป้หน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วให้ดรแก้วแน่นี่
โอเคค่ะอันนี้ก็มอบให้ ก็มอบให้ผู้ที่ประสบ
ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ไปรับยาโรงพยาบาลบ่ได้
ไปรับยาก็ไม่ได้ใช่ไหมยาย
เออบ่ได้แล้ว
ป่วยเป็นอะไรครับยาย
โอ้ด้านเบาหวาน
ผมขี่ขี่เรือเข้าไปดูเขาก็ผูกเปนี่แหละพวกเฝ้าบ้านนะครับนอนอยู่บนเปนี่ได้เลยได้ประโยชน์ขอบคุณขอบคุณมากเลย
ค่ะขอบพระคุณตั้งใจนะคะเพราะว่าท่านรองผู้ว่าเองก็บอกว่าเวลาไปช่วยคนน้ำท่วมเปลนี่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะก็เลยอยากจะเอาเปลนี่มาให้คนน้ำท่วมนี่ได้ใช้ตามที่ท่านรองพูดว่าผู้ว่าพูดทีนี้ก็เลยอยากจะลองนั่งดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างพอจะนั่งลงมองซ้ายมองขวานะคะท่านรองผู้ว่าก็รูปร่างผอมนะคะอีกข้างหนึ่งก็รูปร่างผอมถ้าจะนั่งลงก็กลัวว่าเขาจะยกไม่ไหวน้ำหนักมันจะเกินนะคะก็เลยไม่กล้านั่งนั่งลงไปนิดนึงก็เอะใจขึ้นมากลัวจะหล่นนะคะ